โอเคครับ ตอนนี้ก็ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปูพื้นต่อเลยนะครับนี่ยังไม่เสร็จครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทำกันเลยดีกว่าครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ปูพื้นให้เสร็จเลยครับ ตอนนี้ก็ต่อไฟเรียบร้อยแล้วครับก็มีแสงไฟให้ทำงานในนี้ได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ครับ เรามีไม้อยู่ครับ สองอันนี้ แต่ไม่รู้ต้องหาวิธีแกะมันก่อนครับ จะแกะยังไงครับสองอันเนี้ย โอเคนะครับมาดูกันนะครับว่าจะแกะยังไง หรือออกให้เป็นชิ้นๆเป็นแผ่นๆนะครับจะได้เอาไป วางในพื้นในห้องนั้นได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเรียงไม้ไปก่อนนะครับ เรียงไม้ไปเลยทั้งหมดนะครับ ทุกแถวเลยนะครับ กองไม้ตรงนี้ด้วยนะครับเรียง เอาไม้มาเรียงนะครับให้มันได้ระดับกันให้หมดแล้วก็ยิงน็อตเลยนะครับจะได้ง่าย เวลาเวลาเรายิงน็อตนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเรียงไปเลยครับเดี๋ยวเอาไม้ใส่ไปให้หมดเลยครับตรงนี้ แล้วก็ยิงน็อตเป็นตัวเป็นตัวไป โอเคครับมาดูกันครับ ถ้าไม้มันไม่เท่ากันเดี๋ยวเราก็จะตัดเอานะครับ เดี๋ยวยิงน็อตเลยครับ ยิงน็อตทุกตัวนี้เลย มันจะได้อยู่ stable นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูผลงานหน่อยครับ ว่าเป็นยังไง มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ กับเสร็จเรียบร้อยครับ อ่า สวยงามครับ ไม้พาเลต มาปูพื้นก็ได้ครับ นะครับ โอ้บางทียังไงอาจจะเอาไม้ ลามิเนตมาปูนะครับ เพื่อความสวยงามอีกทีหนึ่งนะครับ ปูทับไปเลยนะครับ ข้างบนพวกนี้ฮะ ตอนนี้ก็เอาใช้ไม้พาเลตปูเป็นพื้นไปก่อนนะครับ บางทีจะอาจจะเอาลามิเนตมาปูทับข้างบนอีกทีนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เพราะมีอยู่ครับ เป็นไม้ ลามิเนตที่เหลือใช้ครับ น่าจะพอเอามาปูในนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองเอามาปูดูนะครับ แต่ยังไม่แน่ครับ นั่นเป็นอนาคต อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ได้ทำให้ดูนะครับ นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ปลอดภัยจากโควิด นะครับ ร่ำรวย เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนทุกคนนะครับ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ